สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีพี่ป้าน้าอา สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพี่ป้าน้าอาทุกๆคนนะคะ วันนี้น้องพาทุกคนมาดูกันเขาเรียกอะไรทำน้ำมูลเอ้ยไม่ใช่ทำน้ำมูลนะคะ พามาดูน้ำมูลนะคะ ทุกคนค่ะว่าน้ำอะไรนะคะน้ำอะไรคะพี่หมวยพาไอพาไปดูหน่อยว่าน้ำอะไรนะคะ น้ำอะไรที่เป็นอยู่ในหม้อนะคะ <laughs> ใช้น้ำอะไรนะคะ ใช้น้ำอะไรทำเดี๋ยวน้องจะพาไปดูค่ะทุกคน นี่นะคะ น้ำอันนี้นะคะ ที่ทุกคนถามมานะคะ ว่าน้ำอะไรอยู่ในหม้อคะพี่หมวย อันนี้ก็คือน้ำมูลนะคะ น้ำที่น้องเอามามูลทำข้าวแต๋นนะคะ อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวที่น้องนึ่งเอาไว้นะคะนู่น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 น้องนึ่งเอาไว้ตรงนู้นนะคะ พอนึ่งเสร็จแล้วน้องก็จะเอามาวางไว้อย่างนี้นะคะ เอามาใส่ถังไว้ ให้เขาคลายความเย็นออกนิดไอ้คลายความร้อนนะคะ ทุกคนออกนิดนึงนะคะ แล้วทีนี้น้องก็มาทำนี่นะคะ เป็นน้ำมูล อันนี้เป็นน้ำมูลที่น้องทำไว้มันจะมีเกลือมีกะทิมีน้ำตาลมีอะไรอยู่ในนี้นะคะ ทุกคนค่ะก็คือน้ำมูลข้าวนะคะ ไม่ใช่น้ำแกงส้มนะคะ ทุกคน <laughs> มีแต่บอกว่าทำเอาน้ำแกงส้มมาทำเหรอคะอันนี้มันไม่ใช่น้ำแกงส้มนะคะ มันเหมือนน้ำแกงส้มเฉยๆนะไอ้ที่มันเป็นสีแบบนี้เพราะว่าเป็นเราใส่น้ำแตงโมนะคะ ทุกคนค่ะก็ประมาณนี้นะคะ ที่พี่ๆทางบ้านนะคะ ถามน้องเข้ามาว่า เอ๊ะทำไมน้ำมันเป็นสีส้มมันคือน้ำอะไรคะ จุ่มน้ำอะไร ก็คือเป็นน้ำมูลนะคะ เป็นน้ำมูลข้าว เป็นน้ำแตงโมนะคะ น้ำแตงโมน้ำกะทินะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ มันจะคล้ายๆกับแกงส้มนะคะ ทุกคน นี่แล้วน้องก็จะเอามาตักนะคะ นี่ก็จะตักใส่อย่างนี้นะคะ ตักเสร็จแล้วเดี๋ยวน้องก็จะเอาเอามาราดนะคะ ทุกคนค่ะ เอาน้ำมาราด พอน้องตักข้าวมาได้นะคะ น้องก็จะเอาน้ำนะคะ น้ำมูลนะ น้ำมูล น้ำมูลมาราดนะคะ ทุกคน นี่นะคะ น้องก็จะราดอย่างนี้นะคะ ราดไปเรื่อยๆค่ะ ราดไปเลยประมาณสองสามรอบสี่รอบ ราดไปให้ข้าวเขาแตกนะคะ ข้าวเขาแฉะนะคะ ทุกคน เนี่ยก็ราดไปอย่างนี้นะคะ นี่ อ่า พอน้องราดแบบนี้เสร็จนะคะ น้องก็จะรอให้มันสะเด็ดนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวน้องก็จะเอามาขึ้นมาตีนะคะ ขึ้นมาตีข้าวให้ข้าวเขาแตกจากกันนะคะ เอาละพอได้แล้วน้องก็จะเอามาวางนะคะ นี่ใส่กะละมังก็ตีข้าวให้แตกค่ะนะคะ ตีข้าวให้แตกเลย ถ้าเป็นก้อนอย่างถ้าถ้าถ้าข้าวเป็นก้อนอยู่นะคะ ก็จะจะทำไม่ได้นะคะ ทุกคนเราต้องตีข้าวให้แตกเลยนะคะอ่าพอเราตีข้าวแตกเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราไปขึ้นรูปกันค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการขึ้นรูปนะคะ เราก็มาตักกันนะคะ วันนี้น้องทำอยู่ที่ขนาดเก้าเซนค่ะ นี่นะ วันนี้ทำเป็นข้าวสีขาวนะคะ เป็นรสดั้งเดิมนะคะ วันนี้ทำขนาดเก้าเซนค่ะ พอทอดแล้วก็ประมาณสักสิบสองเซนได้นะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะตักประมาณนี้นะคะ ไม่ได้ชั่งกิโลหรือไม่ได้ชั่งน้ำหนักหรืออะไรนะคะ ใช้วิธีการกะเอานะคะ กะว่าได้ประมาณนี้ก็ ก็น่าจะเดี๋ยวนะคะ ประมาณนี้ประมาณนี้พี่แปมพี่แปมโชว์หน่อยค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะอืมไม่บางเกินไปแล้วก็ไม่หนาเกินไปค่ะ แล้วก็จะส่งต่อไปทางนี้นะคะ ส่งต่อไปให้คนคนตำนะคะ
แผนกตำ
คนแผนกตำ
แล้วก็ไปแผนกเพาะ
<laughs> แล้วก็จะตำตำแรงไหมเราก็ไม่ต้องตำแรงมากนะคะ แค่ขึ้นรูปให้เขาเสมอกันก็พอนะคะ ทุกคนนะคะ พอเขาขึ้นรูป ขึ้นรูปประมาณนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็นู่นนะคะ ไปเคาะออกจากฝากันนะคะ อันนี้คือการเคาะนะคะ เคาะออกจากฝานะคะ ฝานี้ทำไมถึงได้ไม่ติดฝานะคะ เพราะว่าน้องเช็ดน้ำมันนะคะ ทุกคน มีน้องถาม มีมีพี่คนนึงนะคะ ถามน้องเข้ามาว่าเอาอะไรเช็ดฝานะคะ ก็คือเป็นน้ำมันนะคะ เป็นน้ำมันพืชนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้เขาไม่ได้ทรง เราก็ต้องทำให้เขาได้ทรง เราต้องทำเป็นทรงกลมนะคะ ทุกคน นี่ อันนี้ก็แตะๆนิดนึงนะคะ นี่นะคะ พอเราขึ้นรูปประมาณเคาะประมาณนี้ แล้วก็ขึ้นรูปประมาณนี้ตำเอ้ยแล้วก็เรียกเรียกอะไรเคาะประมาณนี้เสร็จนะคะ แล้วก็น้องก็จะเอาไปเข้าตู้อบนะคะ ทุกคนค่ะ เอาละตอนนี้เราก็เคาะเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวน้องก็จะเอาเข้าตู้อบนะคะ เข้าตู้อบวันนี้อบอยู่ที่ตู้สิบชั้นนะคะ แต่ละชั้นน้องจะซ้อนอยู่ประมาณสามชั้นนะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นนะคะ ทุกคน นี่นะคะ น้องก็จะอบอยู่ น้องก็จะใช้อบนะคะ อันนี้ใช้เป็นแก๊สนะคะ แก๊สไฟแก๊สกับไฟฟ้านะคะ ก็จะเป็นแก๊สเป็นระบบไฟนะคะ แล้วก็น้องก็จะอบอยู่ที่อุณหภูมิอยู่ที่ร้อยห้าสิบนะคะร้อยห้าสิบอยู่ที่ประมาณสักสองชั่วโมงนะคะ ทุกคนค่ะ น้องก็จะอบประมาณนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเตาแก๊สนะคะ ทุกคน ตู้ที่เหลือนะคะ อันนี้น้องก็กำลังทำตู้ก็กำลังทำงานอยู่นะคะ ทุกคน ก็จะรออยู่นะคะ ตู้เล็กก็จะใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่านะคะ ส่วนตู้ใหญ่ก็จะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะคะสองชั่วโมงกว่าๆถึงจะอบได้แต่ละรอบนะคะ ทุกคนค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ก็คืออุณหภูมิอยู่ที่ อุณหภูมิปิดเตานะคะ อยู่ที่ร้อยห้าสิบนะคะ ทุกคนร้อยห้าสิบนะคะ ตอนนี้น้องก็อยู่ที่ประมาณนี้นะอ่ะประมาณร้อยนิดๆนะคะ ทุกคนค่ะ น้องใช้การอบแทนการตากแดดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะคะ มันก็จะตากแดดไม่สะดวกนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ถ้าใครมีพื้นที่หรือใครมีโดมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ใช้การตากแดดได้นะคะ ใช้การตากในโดมได้นะคะ ทุกคนค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะน้องก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะคะ อาจจะมีการแบบว่าพาทำข้าวหรือวิธีการทำน้ำมูลหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ